โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire นะครับผมกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ก็มาอยู่นะครับผมกับ ID นี้เลยนะครับผมเป็น ID ที่พี่ได้มาจากเว็บนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ ID นี้มันมีอะไรบ้างนะผมจะคุ้มหรือเปล่านี่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมวันนี้มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวไปใส่กันเลยนะครับทุกคนโอเคไป ก่อนจะไปดูนะครับผมพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนใครได้โค้ดเท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะโอเคไปดูกันครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็อยู่นะเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เว็บนี้นะผมมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยดีกว่าครับทุกคนโค้ดก็จะมีอยู่นะผมตามนี้เลยนะครับผมจะเป็น DD 35 1 3857นะครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนพี่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนน้องๆก็รีบเอาไปใส่กันนะครับทุกคนก็นะครับผมพี่ เดี๋ยวนี้พี่จะไปดีหัวขาวดีกว่าครับทุกคนก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับทุกคน ก็ให้กดใช่นะครับผมเฮ้ยสำเร็จนะครับทุกคนพอมันขึ้นว่าสำเร็จนะผมมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้ ID มาเลยนะครับผมแล้วก็เอานะครับผมไปใส่ในเฟซได้เลยนะครับผมเป็น ID เชื่อมเฟซเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับผมไปเดี๋ยวไปรีวิว ID ให้ดูนะครับทุกคน โอเคครับผมมาเหมือนเช่นเคยนะครับผมตามที่พี่บอกนะครับผมวันนี้พี่ก็ เอาอันนี้มารีวิวให้ดูนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราเนี่ยครับผมดูกันนะผมส่วนอันนี้ก็จะมีนะครับผมหัวขาวนะครับผมมีหน้ากากไฟเนาะแล้วก็จะมีเสื้อนะครับผมบอนซี่สเก็ตบอยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กางเกงเป็นเกงปีกนกชายหาดนั่นเองนะครับผมขาสั้นเนาะมีหมัดม่วงนะครับผมแล้วก็จะมีกระต่าย กระเป๋ากระต่ายนะครับทุกคน นะครับผมแค่นี้ก็ตึงแล้วผมแล้วมีปืนอัพเลเวล7นะครับผมเป็นXM8 นะครับผมเลเวล7เนาะก็ยังตึงอ่ะทุกคนมีท่าอันนี้ด้วยเนี่ยทุกคน ซึ่งหน้านี้ก็ไม่ผมมานานอยู่นะทุกคน มีท่าอะไรที่แบบตึงๆนะครับผมนี่ฮะอย่างนี้เลยนะทุกคน มีท่าหัวใจแตกสลายนะครับผมมีหน้าผีนะครับ ก็น้องๆคนไหนนะครับผมที่แบบอยากได้ไอดีแบบไปเล่นกันนะครับผมพี่แนะนำเลยนี่ครับผมไอดีนี้ตึงๆเลยนะครับผมแอคได้แอคสาได้ด้วยนะครับผมหล่อๆเลยนะครับทุกคนโอเคก็นะครับผมใครจะ ลองดูนะผมก็พี่จะเอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันแล้วทุกคนก็ลองไปกดดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นเว็บไหนเอาน้องๆอยากให้พี่ไปเว็บไหนนะผมก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันได้เลยนะเดี๋ยวลองไปเอาโค้ดมาแจกกันนะครับทุกคนโอเคครับผมเจอกันครับผม